สินค้าหลากหลายรูปแบบที่ส่งตรงมาจากประเทศจีนเข้ามาตีตลาดและขายออนไลน์ ส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการชาวไทยโดยตรง เช่นเดียวกับผู้ประกอบการเซรามิกที่จังหวัดลำปางครับ นายปราชาศรีมาลา นายกสมาคมเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดลำปางระบุว่า ปัจจุบันลูกค้าหันไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ที่มาจากประเทศจีนแทน ซึ่งมีราคาถูกมาก ส่งผลทำให้ผู้ประกอบการโรงงานเซรามิกขนาดกลางและขนาดเล็กได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สองถึงสาม เดือนมานี้ สถานการณ์เริ่มเข้าขั้นวิกฤต เพราะว่าล่าสุดจากโรงงานที่มีอยู่กว่า สามร้อย แห่ง ต้องชะลอการผลิตไปแล้วถึง สองร้อย แห่ง เพราะยิ่งผลิตก็ยิ่งขาดทุน ต้องนำเงินมาซื้อวัตถุดิบ จ้างแรงงาน แต่กลับไม่มีคนซื้อสินค้า ตอนนี้จึงอยากจะให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหานี้เร่งด่วนนะครับ ไม่เช่นนั้นจะกระทบเป็นลูกโซ่ เพราะจะทำให้การจ้างงานในพื้นที่ลดลง รวมทั้งซัพพลายเออร์ได้รับผลกระทบตามไปด้วยครับ